ตำนานพระเจ้าห้า พระองค์ ตำนานเล่าขานมาว่าในครั้งพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมของเรายังทรงมีพระชนอยู่พระอานนท์พุทธอุปถาก และพระสงฆ์สาวกได้ทูลถามถึงอุบัติบังเกิดแห่งพระพุทธเจ้า ที่ได้มาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ถึงห้าพระองค์ พระพุทธเจ้ามีพุทธฎีกาทรงเทศนาเรื่องที่ถาม โดยตรัสรู้เล่าถึงนิทานกาเผือกอันเป็นปฐมกรรมของพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ ได้เสวยพระชาติเป็นลูกกาเผือกว่า มีท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งจุติจากชาติพรหมชั้นสุทธาวาสมาบังเกิดเป็นกาเผือกในชมพูทวีปตามบุพกรรม นางกาเผือกทำรังอยู่ณต้นไม้อุทุมพรไม้เดื่อริมคงคานทีกาเผือกตกไข่ออกห้าฟอง ซึ่งพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าพระองค์มาอุบัติในไข่ของกาเผือกนั้น ตามกำบันดานางกาเผือกฟักไข่อยู่ถึงไตรมาสสามเดือนไข่ก็ไม่บดแตกนางกาทรมานมากทนความหิวโหยไม่ไหวจึงออกเที่ยวหาอาหารเลี้ยงชีพ ในวันนั้นบังเกิดลมพายุใหญ่พัดแรงฝนตกอย่างหนักพายุพัดไม้เดื่อที่นางกาเผือกทำรังหักโค่นลงในแม่น้ำคงคาไข่ทั้ง ห้าฟองของกาเผือกถูกน้ำพัดไปคนละทิศละทางครั้นลมฝนสงบลงนางกาบิน กลับสู่รังเห็นไม้เดื่อโค่นลงในน้ำรังไข่ และไข่ถูกน้ำพัดหายไปหมด นางเกิดความ โทมนัสยิ่งนัก ถึงกับอกแตกแยกออกเป็นสองซีกตายแล้วไปบังเกิดเป็นพรหมชั้นสุทธาวาสมีนามว่าท้าวพกามหาพรหม กล่าวถึงไข่ของนางกาเผือกที่น้ำพัดพาไปนั้น ไข่ฟองที่หนึ่งไปตกค้างอยู่ที่เกาะไก่ริมหนองหานหลวงแม่ไก่ในเกาะนั้นนำไปฟักเกิดเป็นไก่ผู้เผือกให้นามตามโคตรของแม่เลี้ยงว่า กุกุสันโธ ไข่ฟองที่สองไปตกค้างอยู่ที่เกาะนาคแห่งหนึ่งริมแม่น้ำคงคาแม่นาคนำไปฟักกบเกิดเป็นนาคผู้เผือกให้นามตามโคตรของแม่เลี้ยงว่า โกนาคมโน ไข่ฟองที่สามไปตกค้างอยู่ที่เกาะเต่าแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำคงคาแม่เต่านำไปฟักกบเกิดเป็นเต่าผู้เผือกให้นามตามโคตรแม่เลี้ยงว่า กัสโอ ไข่ฟองที่สี่ไปตกค้างที่ป่าโคแห่งหนึ่งแม่โคในป่านั้นนำไปฟักกบเกิดเป็นโคผู้เผือกให้นามตามโคตรของแม่เลี้ยงว่า โคตรโม ไข่ฟองที่ห้าไปตกค้างอยู่ที่สวนตรีพราหมณ์ ชาวสักยราชในแคว้น กรุงอุดรปัญจมหานคร พราหมณ์สามสหายไปเที่ยวชมสวนพบไข่เห็นไข่แปลกกว่าไข่สัตว์ธรรมดา จึงนำไปให้นางสิงห์พรามณีทั้งสามผู้เป็นภรรยาฟักกกไว้ที่บ้าน ไข่นั้นแตกเบาออกเป็นกุมารมนุษย์ผู้ชายรูปโฉมผิวพรรณบริสุทธิ์ยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลาย จึงให้นามตามโคตรสกุลของผู้เป็นแม่เลี้ยงว่า อริยไมตรีบุตรอริยะหมายถึงชาติอริยกะคือวงอริยะเจ้าไมตรีหมายถึงพรามณีทั้งสามมีไมตรีจิตต่อกันเป็นอันดี พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าอยู่กับมารดาเลี้ยงของตน ต่างเจริญวัยขึ้นถึงสิบหก ปี บริบูรณ์มารดาเลี้ยง จึงได้เล่าเหตุอันมีมาแต่หนหลังให้บุตรของตนฟังพระโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังและทราบจากมารดาเลี้ยงเช่นนั้น ต่างองค์ก็คิดว่าหากจะอยู่กับแม่เลี้ยง ก็คงจะไม่ได้เห็นหน้าแม่เกิดของตนแน่ จึงต่างได้อำลาแม่เลี้ยงไปเที่ยวหาแม่เกิดก่อนไปได้พูดกับแม่เลี้ยงว่าถ้าพบแม่เกิดแล้ว ก็จะรักษาศีลเมตตาภาวนาปรารถนาพระพุทธภูมิ ซึ่งแม่เลี้ยงก็อนุญาต และกล่าววาจาให้พรขอให้สำเร็จความปรารถนาพร้อมกับสั่งว่า เมื่อสำเร็จพระพุทธภูมิขออย่าละทิ้งนามโคตรของแม่เลี้ยง พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ที่หนึ่งได้เที่ยวสอดแสวงหาแม่เกิดไปในที่ต่างๆไม่พบ เมื่อหมดความหวังแล้วก็กลับไปรักษาศีลจำเริญเมตตาภาวนาอยู่ที่เกาะไก่ถิ่นมารดาเลี้ยงภายใต้ร่มชัยพฤกษ์ซึ่งมีดอกใบร่มเงา เป็นรมณียสถานอนุดม พระโพธิสัตว์เจ้าอีกห้าพระองค์ต่างองค์ก็ต่างสอดแสวงหาแม่เกิดยังสถานที่ต่างๆจนในที่สุดได้มาพบ พระโพธิสัตว์ เจ้าองค์ที่หนึ่งที่เกาะไก่ทุกพระองค์ โดยองค์ที่สองมาพบก่อนแล้วองค์ที่สามที่สี่และที่ห้าเดินทางมาพบตามลำดับ เมื่อได้สอบถามความเป็นมาของชีวิต ทราบว่าเป็นพี่น้องกันและกัน แต่เวรกรรมทำให้พลัดพรากกันตั้งแต่ครั้งเป็นไข่กาเผือกได้แม่เลี้ยงต่างชาติพันธุ์นำไปกกฟักเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ได้มาพบกัน จึงมีความปิติปราโมทย์อย่างยิ่ง ทั้งห้าพระองค์จึงอยู่ร่วมบำเพ็ญบารมีปรารถนาพระพุทธภูมิด้วยกันที่เกาะไก่จนครบสามปีก็ไม่มีโอกาสได้พบแม่เกิดของตน จึงปรึกษาและตกลงกันว่า จะออกเที่ยวหาไปอีกทางทิศประจิมและทักษิณ ก่อนจะไปไก่ได้พูดว่าที่นี่เป็นที่เกิดของเราพี่น้องทุกคนได้พบกันณสถานที่แห่งนี้ และบำเพ็ญตั้งความปรารถนาพระพุทธภูมิด้วยกัน เราไม่ควรลืมบุญคุณชัยพฤกษ์ต้นนี้ พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าจึงให้สัตย์ปฏิญาณต่อกันไว้ว่า ถ้าผู้ใดได้สำเร็จพระสัพพัญญูแล้ว ให้มาเหยียบรอยพระบาทไว้ในที่นี้เป็นเครื่องหมาย โพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าร่วมเดินทางไปทางทิศประจิมภาคเหนือ ถึงดอยที่มีนามว่าสิงคุตระตั้งอยู่ริมฝั่งคงคานทีมีดอย บริวารอยู่เก้าลูกเป็นรมณียสถานประเสริฐอันอุดม จึงพร้อมกันสมาทานศีลปฏิบัติตั้งสัจวาจาต่อกันว่าถ้าเราไม่พบแม่เกิดในที่นี้ เราจักไม่ไปที่ใดอีกแม้อายุสังขารจะดับสูญไปก็ตามที พระโพธิสัตว์เจ้าพร้อมกันกระทำความเพียรอยู่จนครบหกปีก็ยังไม่พบมารดาเกิดอริยไมตรี จึงปรึกษากับพี่ทั้งหมดว่าควรเราจะตั้งสัตย์อธิษฐานถ้าแม้นว่าจะสำเร็จพระพุทธภูมิตามปรารถนาแล้วก็ขอ พบมารดาเกิด ผู้ใดเป็นมารดาเกิดของเราจงมาปรากฏแก่เราณการบัดนี้เทิน เมื่อตกลงกันต่างองค์ก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานตามนั้น เดชบารมีที่ได้สร้างเสมอมาหลายภพหลายชาติแรงความสัตย์ปรารถนานี้ก็ปรากฏแก่ทิพยโสตท้าวพกามหาพรหมชั้นสุทธาวาส และรู้แจ้งด้วยทิพยจักษุว่าบุตรของตน เมื่อครั้งเกิดเป็นกาเผือกยังมีชีวิตอยู่ทั้งห้าพระองค์ และล้วนเป็นหน่อพุทธางกูลการนั้นท้าวพกาพรหม จึงอธิษฐานฐานตนให้เป็นกาเผือกก็มีขนปีกหางขาวบริสุทธิ์ร่างกายใหญ่โตองอาจงดงาม เสด็จร่อนมาปรากฏกายอยู่ท่ามกลางพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์แล้วกล่าวสุนทรวาจาว่าดูก่อนเจ้าทั้งห้านี้เป็นบุตรของแม่นี้แท้จริงกาเผือกพรหม ได้เล่าความหลังเมื่อครั้งภพชาติเป็นนางกาเผือกให้บุตรฟัง เบื้องนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าเห็นแม่ผู้ให้กำเนิดปรากฏอยู่เฉพาะหน้าตามความปรารถนาแล้วมีความ โสมนัสยิ่งพร้อมกันกระทำเบญจางคประดิษฐ์กราบไหว้เคารพแล้วทำประทักษิณครบตติยวานสามรอบประกอบความปิติชื่นบาน จึงขอประทานพรต่อพระมารดาว่าได้ปรารถนาพระพุทธภูมิในเบื้องหน้าถ้าได้สำเร็จพระสัพพัญญูขอให้พี่น้องได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าร่วมกันในภัตกับอันเดียวกันในอนาคตการด้วยเทินซึ่งกาเผือกพกาพรหมผู้มารดาได้กล่าวสุนทรวาจาประทานพรแก่บุตรทั้งห้าพระองค์ว่าขอให้สำเร็จพระพุทธภูมิร่วมกันในภัทรกัปเดียวกันดังปรารถนาเทินกล่าวแล้วได้เนรมิตประทีปตีนกาให้องค์ละหนึ่ง คู่ เพื่อเป็นเครื่องสักการบูชาแล้วท้าวพกาพรหมเสด็จกลับสู่ชั้นสุทธาวาสพรหม ลำดับนั้นทั้งห้าโพธิสัตว์มารำลึกว่าสถานที่นี้เป็นที่อันประเสริฐด้วยเหตุมารดาบังเกิดเกล้าได้มาปรากฏกายให้เห็น ได้ประทานพรและนิมิตประทีปไว้เป็นที่เคารพ จึงไม่ควรลืมคุณไม้นิโครธต้นนี้ทั้งห้าพระองค์ได้สัญญาตั้งสัจต่อกันว่า เมื่อได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาปรามแล้วให้นำบริขารหรือวัตถุธาตุสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาประดิษฐ์บูชาเป็นเครื่องหมายไว้ที่ ดอยสิงคุตระนี้ สังสารวัฏและการสืบต่อพระโพธิสัตว์ในภัทรกัป ธรรมคือความจริงหรือสิ่งต่างๆย่อมตกอยู่ในกฎของธรรมชาติอันได้แก่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับสูญมนุษย์ก็มีการเกิดพร้อมด้วยอวิชชาความไม่รู้กิความเศร้าหมองหมกมุ่นตัณหาความทยานอยากเป็นเหตุให้มีการประกอบกรรมเพื่อสนองกิลหาวิบากกรรมนั้นส่งผลให้เกิดภพเกิดชาติเวียนว่ายตายเกิดซึ่งเรียกว่าสังสารวัฏพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าซึ่งยังไม่สิ้นกิตัณหาอวิชชาครอบงำจึงตกอยู่ในกฎแห่งสังสารวัฏด้วย ต่างองค์ต่างเวียนว่ายตายเกิดประกอบกุศลกรรม บำเพ็ญบารมีนับภพนับชาติน้อยใหญ่ สืบต่อตามบุรพกรรมเป็นอเนกอนันต์ ซึ่งตำนานเล่าสืบอนุสนธิอ้างอิง ดังนี้ เมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งห้าได้พบมารดาเกิดตามปรารถนาแล้วต่างองค์ก็แยกย้ายจากการกระทำความเพียรอบรมสั่งสมบารมีให้แก่กล้าตามอุปนิสัยเวียนว่ายใน วัดหลายภพหลายชาติล่วงมาจนถึงภัทรกัปจึงมีพระโพธิสัตว์มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า โดยลำดับการห้าพระองค์ คือ ปฐมกุกุสันโธ พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ที่หนึ่งสร้างบารมีมาแปดอสงไขยแสนมหากัปเรียกว่าศรัทธาธิกยิ่งด้วยศรัทธาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในต้นพัทปรับพระองค์เสด็จโปรดเวไนยสัตว์ตามวาระและประเพณีแห่งพุทธภูมิก่อนสัตคันธปรินิพพานได้เสด็จมาประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาไว้ที่เกาะไก่ตามสัญญาเมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ มีพระยาสุวรรณนาคเกล็ดเป็นทองคำนำแผ่นศิลามารองรับพระบาทแล้วก็อันตรธานหายไปและพระองค์ สัพพัญญูเจ้าได้เสด็จไปสถาปนาไม้ทันทะไม้เท้า เครื่องบริขารไว้ที่ดอยสิงคุตระเป็นเครื่องหมายตามตกลงด้วย ทุติโยโกนาคมโน พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ที่สองสร้างบารมีได้แปดอสงไขยแสนมหากัปเรียกศรัทธาธิกยิ่งด้วยศรัทธา ตติโยกัสสโป พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ที่สามสร้างบารมีได้แปดอสงไขยแสนมหากัปเรียกศรัทธาธิกยิ่งด้วยศรัทธา จตุโถโคตโม พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ที่สี่คือพระตถาคในปัจจุบันนี้สร้างสมอบรมบารมีได้สี่ อสงไขยแสนมหากัปเรียกปัญญาธิกยิ่งด้วยปัญญา พระสัพพัญญูเจ้าที่สองที่สาม และที่สี่ได้ประกอบพุทธกิจสมบูรณ์ตามพุทธประเพณีแล้วก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานต่างองค์ก็ได้เสด็จประดิษฐานรอย พระพุทธบาทไว้ที่ภูน้ำลอดหรือเกาะไก่แห่งนี้และพระยาสุวรรณนาคเกล็ดทองคำได้นำศิลามารองรับแล้วอันตรธานหายไปใน พระสุธาเฉกเช่นที่พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งได้ทรงปฏิบัติมาทุกประการ และที่ดอยสิงคุตระนั้น พระพุทธเจ้าองค์ที่สองนำพระธรรมการการพระพุทธเจ้าองค์ที่สามนำผ้าอุตราสงจีวร พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่นำพระเกศาธาตุแปดเส้นไปประดิษฐานไว้แล้วตามนัดหมาย เปิดที่มาพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ถูกเรียบเรียงขึ้นจากคาถาเก่าแก่นโมพุทธายยถาพุทโมนะเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดที่ท่องคาถานี้ จะมีจิตที่มั่นคงสงบป้องกันภยันตรายเนื่องจากคาถาดังกล่าวเป็นการรวมชื่อพระพุทธเจ้าดังนี้ นะคือพระพุทธเจ้ากุสันโธองค์แรก โมคือพระพุทธเจ้าโกนาคมองค์ที่สอง พุทธคือพระพุทธเจ้ากัสสปะองค์ที่สาม ทาคือ พระพุทธเจ้า พระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ยักษ์คือ พระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังพุทธศักราชห้าพัน พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยถาพุทธโมนะ นมพทพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัว ตามคำบอกเล่าโบราณเชื่อว่าพระคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลกดวงชะตาจะช่วยป้องกันภยันตรายรอบด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เพิ่มเสน่ห์เมตตาในขณะเดียวกันก็เป็นการเสริมสิริมงคล ให้กับผู้ที่สวดพระคาถาเป็นประจำ พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นับว่าเป็นคาถาที่ช่วยเสริมกำลังใจเสริมสิริมงคล ให้กับชีวิตอย่างไรก็ดีนอกจากจะสวดคาถาเหล่านี้ ต้องไม่ลืมที่จะรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญภาวนาก็จะช่วยสร้างสมาธิ และมีสติในการใช้ชีวิต ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ